ค่ะวันนี้นะคะแกงเห็ด มีผักอะไรบ้างมีชะอม มีผักหวานนี่ผักแซงดาทางเหนือมีเห็ดด้วยนะคะวันนี้เราจะแกงใส่ปลาย่างกัน ปลาย่างเยอะแยะ
ใครเอาเอาเสื้อแขนยาวหนูน้อยดูที่หนูหาแขนยาว นะ น่าจะประมาณนั้นนะคะ
สวยๆเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลย มาดูค่ะ เครื่องปรุงมีกระเทียม มี
ทำไมไม่โขลกพริกก่อน
พริก นะคะ มีหอมแดง โขลกเสร็จเดี๋ยว ใส่เกลือไปนิดนึง ใส่กะปิลงไปจ้ะนี่ใส่กะปิลงไป ได้เห็ดมาสวยสวย
ค่ะ
ตั้งน้ำค่ะ นะพอน้ำใส่ปลาแห้งลงไปก่อน เทปลาแห้งลงไปเลย เดี๋ยวพอเดือด
เดือดแล้วใช่ไหม
ใช่ใส่พริกลงไป น้ำล้างครกอย่าลืม
เสียดายค่ะเสียดาย
เสียดายน้ำล้างครกน้ำล้างครกของแซ่บ
เสียดายนะคะ
เออ เดี๋ยวเราจะมีทำทำคลิปเหนืออีสานแม่งทะเลาะกันจะทำกับข้าวเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันต้องมีสักคลิปมัน
อีสานแน่เหนือแน่ล่ะค่ะ
เออ
มาเอาเนื้อไปก่อน
รอสักครู่รอเดือดอีกสักครู่
ไอ้เดี๋ยว คลิปคลิปอีสานรอเป็นไอ้นี่ดีกว่าเนาะไอ้
เออ
แกงหอยขม
เทน้ำปลาร้า
อ่าแล้วก็
โคชูรสแม่เจ้า
เออนี่แหละของแซ่บ
เออ ต่อ อ่านะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ คนเยอะไม่ได้เดี๋ยวเนื้อปลาแตกกระจุยกระจาย
เดือดอีกสักพักเอาเห็ดใส่เลย ใส่เห็ดลงไปจ้า วันนี้เราทำเป็นหม้อใหญ่เลยเนี่ย
กินทั้งตึก
อืมกินทั้งตึกวันนี้
ฟังคลิปก็เถียงกัน
อ่าเห็ดใส่เห็ด ใส่เห็ดเสร็จแล้วนะคะน้ำเดือดรอบที่สุดท้ายแล้ว ใส่ผักทุกอย่างลงไป
ตายแล้วล้นหม้อแล้วค่ะ
บอกแล้วมันเยอะ
เออนี่แหละ
เออ
อร่อย สุดยอดอ่ะ
จะคนได้ปะเนี่ย
ได้ เราปิดฝาไว้รอให้มันยุบเราค่อยคน เอาปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคน
หอมชะอมหอมผักแซงดาหอมผักหวาน ละเอียดหมดละคนปลาแห้ง
ไม่เป็นไร
น่ากินไหมคะ เอาผักขึ้นมาจิ อืม
ปลาแห้งไว้ปลาแห้ง นี่เอาผักผัก
อืมเอาผัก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  ผักผักอืม เรียบร้อยจ้า